สามพันเก้าร้อยเก้าสิบหนิงมา
กอดนะนะพี่
สวัสดีครับหนิง
ค่ะ
โอเคถือไมค์เลยครับ คุณเป็นผู้โชคดีคนแรกของวันนี้ไหนทีมหนิงอยู่ไหนครับ
อยู่นู่นค่ะ
ว้าวหนิงคุณทำอาชีพอะไร
ค้าขายค่ะ
ค้าขายนะอย่าคุยกันนานเลยผมเมื่อยหลังมากโอเคคุณขายอะไรฮะ
ค่ะ ขายของมือสองค่ะ
ขายของมือสองอย่างเช่นอะไรอะฮะ
ค่ะ โต๊ะตู้เตียงอะไรพวกนี้ค่ะ
โต๊ะตู้เตียง
ค่ะ
แล้วรับซื้อไหม
ไม่ค่ะ
ไม่รับซื้อนะผมมีของมือสองสภาพดีมากเลยใช้ไปทีเดียวเองขายให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเป็นลอตเตอรี่อยู่ปึกหนึ่ง
เท่าไหร่ห้าพันเหรอ
เป็นลอตเตอรี่อยู่ปึกหนึ่งตรวจไปทีเดียวเองนะยังใหม่อยู่ในห่อพลาสติกเลยนะ ไม่รับใช่ไหม
ไม่ค่ะ
คุณหนิงครับ ถ้าคุณหนิงเติมราคาได้ครบก็รับกลับไปทั้งหมดเลย
เอาล่ะนี่คือ Any Number เติมราคาเกมแรกของวันนี้นะครับจะมอบเครื่องออกกำลังกายให้กับหนิงนะจะได้ไป fit and firm
ค่ะ
หนิงเปลี่ยนจากออกกำลังกายเป็นกินข้าวให้ตรงเวลาดีกว่านะฮะ เอาล่ะเราจะมาดูกันผมจะเติมตัวเลขที่ซ้ำกันให้ก่อนมาเลย อ่า ทีนี้ดูให้ดีครับเหลือที่ว่างสิบตำแหน่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ กับตัวเลขสิบตัวศูนย์ถึงเก้าพอดีต้องช่วยกันคิดว่าราคาหลักหมื่นเนี่ยมีเลขอะไรบ้างบอกมา เลขอะไร
สองค่ะ
เลขสองนะ
ค่ะ
สองสองมีไหมสอง
มี
สอง
มี
สองมีไหม
มี
สองมา
มี
สองโอ้ยเอาแล้วเอาแล้วหลักหมื่นคือสองหมื่นมันกี่พันกี่ร้อยกี่สิบ
แปด
แปด
ค่ะ
โอเคแปดมีไหม แปดมีไหม แปดมา แปดมา แปดโอ้ยเอาแล้ว
โอ้
เหลือหลักพันกับหลักสิบบอกมา
ห้าค่ะ
ห้านะ
ห้าค่ะ
ห้ามาไหม
มา
ห้ามีไหม
มี
ห้ามาไหม
มา
มีไหม
มี
มาไหม
มา
มีไหม
มี
โอ้ยอยู่นี่อยู่นี่ใจเย็นๆไปกันต่อไปกันต่อ
เก้าค่ะ
เก้าเก้ามีไหม
ค่ะ มี
มาไหม
มา
มีไหม
มี
มาไหม
มา
มีไหม
มา
เอายังไงแล้วมาบอกมาเลยจ้าโอ้ยเอาแล้ว อีกตัวเดียว
สี่ค่ะ
สี่นะ
ค่ะ
สี่มีไหม
มี
มาไหม
มา
มีไหม
มี
มาไหม
มา
มีไหม มาไหม
มา
จะมีจะมากันอีกกี่รอบเนี่ยมีไหมสี่มีไหมสี่มา สี่อุ้ยหนิงระวังให้ดีครับระวังให้ดี หลักพันขาดตัวเดียวเหมือนกัน
หกค่ะ
หกนะ
ค่ะ
หกลงตรงนี้จบเลยนะได้ สี่พัน กว่าบาทนะหกมีไหม
ค่ะ มี
มาไหม
มา
มีไหม
มี
มาไหม
มี
มีไหมล่ะ
มี
เดี๋ยวนะเจ็บคอมาก <coughs> เอายังไงหกอยู่นี่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่
อุ้ย เอาละ ใจเย็นๆ
สามค่ะ
สามนะ
ค่ะ
สามต้องอยู่นี่นะ
ค่ะ
มีไหม
มีค่ะ
มาไหม
มาค่ะ
มีไหม
มี
มาไหม
มา
เฉลยสักที เอออะไรกันมีไหมโอ้ย แม่นี่ <laughs> สนุกดีนะโอเคก็ไม่ได้กลับบ้านมือเปล่า
ค่ะ
สี่พันสามร้อยห้าสิบบาท